สวัสดีครับผมเต้ CLASSICCAR CARAVAN นะครับผมวันนี้อยู่ที่โรงงาน CLASSICCAR CARAVAN ของเรา วันนี้จะมาเปิดตัวเรียกเปิดตัวได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ พามาดูแล้วกันฮะว่าตัวรถบ้านรุ่นใหม่นะครับ ที่เป็นรถคาราวานที่เราผลิตขึ้นมาเองครับแบบ 100% เลยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มันเหมาะกับใครทำไมผมถึงผลิตนี่เห็นเงาในแว่นไหมฮะตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวหมุนไปดู อย่างนี้ นะฮะ คือตัวรถบ้านรุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นตัวที่เราทำขึ้นมาคิดขึ้นมาให้เหมาะกับคนไทย ให้เหมาะกับสภาพถนน ให้เหมาะกับการใช้งาน ให้เหมาะกับสภาพอากาศ เดี๋ยวผมพาเดินรอบๆ นี่ ใช้กล้องหน้ามันจะกลับเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวพาดูข้างในกัน ก่อนจะไปเข้าไปด้านในนะฮะสังเกตด้านนี้ก่อนนะครับ ตัวนอกรถตรงนี้ที่ประตูเห็นแบบนี้ผมเรียกว่าประตูชานต่ำนะฮะออกแบบมาให้ก้าวขึ้นรถเนี่ยได้ง่ายนะครับ ทำเว้าลงไป มีเบ้าประตูแบบนี้นะพอขึ้นมาในรถ ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ มันเป็นก็คือว่าวัสดุทุกอย่างเนี่ย มันกันน้ำนะฮะกันชื้น กันปลวกแข็งแรงทนทาน มีอะไหล่ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ เป็นแบบ มาตรฐานหนึ่งแบบนะฮะในหลายๆแบบ ชุด control ก็เป็น touch screen พร้อมกันนั้นสามารถ sync กับมือถือนะฮะทำเป็น smart home smart room ได้ด้วย นะ ด้านนี้ก็เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับผมยุบลงก็จะเป็นโต๊ะที่โทษทีเป็นเตียงสำหรับเด็กได้ ตรงนี้ก็จะเป็นงานที่จะต้องสไลด์ออกมา แต่ว่ากลไกสไลด์เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ แบบนี้มันจะแข็งแรงกว่านะฮะสไลด์มาสองด้านก็จะกางเป็นเตียงอันใหญ่เลยตรงนี้นะน่าจะพอมองกันออก ส่วนหน้าต่างพวกนี้เนี่ย ในรถบ้านนำเข้าก็จะเปราะบางนะฮะนู่นนี่นั่นหักก็ไม่มีอะไร ในรถบ้านที่เราผลิตใหม่แข็งแรงกว่านะทนทานกว่า ถามว่าทำไมต้องผลิตรถพวกนี้ขึ้นมาเหมาะกับใคร รถพวกนี้เนี่ยที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย สิ่งแรกที่ผมคิดคือเหมาะกับคนไทยก่อน คนไทยใช้อะไรคนไทยชอบอะไร ไลฟ์สไตล์คนไทยเป็นแบบไหนนะฮะปัจจัยที่รถนำเข้าเนี่ยมันทำไม่ได้คืออะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นส่วนห้องน้ำนะฮะห้องอาบน้ำจะเป็นห้องใหญ่นะฮะคนไทยต้องให้ความสำคัญกับน้ำเยอะห้องอาบต้องใหญ่น้ำต้องแรงนะฮะ นี่จะเป็นสุขภัณฑ์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ประหยัดน้ำด้วยนะฮะมีหน้าต่างตรงนี้มีระบบอากาศตรงนี้ อยู่ด้านใน วันนี้ใช้มือถือถ่ายนะฮะพยายามจะ ทำคลิปให้ดูบ่อยๆช่วงนี้ก็งานค่อนข้างยุ่งเลยไม่ค่อยได้ทำคลิปถ้าใช้มือถือถ่ายมันก็คงจะ ได้ถ่ายกันบ่อยหน่อย <laughs> รอทีมงานก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายกันงานยุ่ง วันนี้ก็จะแบ่งเป็นมีส่วนห้องนอนนะฮะแบ่งเป็น3ส่วน ห้องนั่งเล่นห้องนอนนะฮะแล้วก็ห้องน้ำ ตัวเตียงตัวนี้นอกจากเป็นเตียงแล้วเนี่ยฮะ อันนี้นะ มันยกขึ้นเป็นที่เก็บของนะฮะ เตียงทำไมต้องใช้แบบนี้แบบนี้มันเบานะ ตัวนี้ก็เป็นหม้อต้มนะต้มน้ำร้อน แล้วก็พอยุบลงนะเดี๋ยวผมสไลด์ให้ดูพอยุบลงเนี่ยเตียงตรงนี้เนี่ยที่ผมเว้นตรงนี้ไว้เนี่ยเพื่อให้เป็นทางเดินเดินออกไปได้ แต่ว่าเวลานอนเนี่ยเราจะสไลด์ออก นะกลไกสไลด์อยู่ตรงนี้ นะดึงปื๊ดออกมา ก็จะเป็นที่นอนยาวโดยชิ้น นู้น ชิ้นนู้นก็จะมาต่อ นี่ก็จะยาวเลยนอนได้สุดเลยนะ ทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบบที่เราออกแบบขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ย ทักทายมานะเหมาะกับรีสอร์ทมากนะ รถรีสอร์ทคือปัญหาคือว่าไม่มีอะไรนะในรถเก่านำเข้าก็รั่วบ้างผุบ้าง พังกันบ้างเป็นปุ๋ยไปบ้าง อย่างนี้เนี่ย เราทำให้เหมือนกันทุกคันได้เลยนะ อะไรเนี่ยมี standby ได้เลยว่าถ้าอะไรมันควรจะพังบ่อยๆนะเราก็ ต้องอะไรรอเลย รับลูกค้าได้แบบต่อเนื่องนี่ก็ใส่แม่หลังคานะฮะ เพราะว่าถ้าเราทำเหมือนกันทุกคันเนี่ยเวลาจัดการมันจะง่ายนะฮะแล้วก็จะแข็งแรงด้วย ในมุมลูกค้าเองเนี่ย ก็รู้สึกว่าเวลาใช้มันก็ สวยถ่ายรูปไปมันก็เนี้ยบนะ เพราะตอนนี้บางทีรถบ้านอย่างเก่าๆบางทีมันก็ดูแบบไม่ดีถ่ายรูปไปนู่นก็แตกหักเสียหาย มันก็จะดูไม่ดี ให้ดูด้านใน ส่วนราคานะราคาผมบอกเลยว่าไม่ถึงล้าน รถใหม่นะฮะได้ใหม่เลยยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกผมบอกเลยถูกตกใจก็แล้วกันนะทักทายมาถามผมได้ว่าคันนี้มันเท่าไหร่ยังไงเงื่อนไขคืออะไรยังไงนะฮะ แล้วก็ถ้าสำหรับรีสอร์ทนะฮะรีสอร์ทจะทำใช้จำนวนเยอะ ทักทายมาเดี๋ยวผมจัดการให้ พร้อม ซอฟต์แวร์จัดการรีสอร์ทให้ด้วยนะ สั่งทีละครึ่งโหลทีละโหลนี่ราคาถูกตกใจเลยหรือไม่กี่แสนเลย โอเคนะฮะถ้าเกิดว่าสนใจทักทายผมมาขอบคุณครับผม